วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตัวของ SHIBA นะครับ แล้วก็ Dogecoin เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องของราคาด้วย แล้วก็ทิศทางของ Dogecoin ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตาม Dogecoin กับ SHIBA ด้วยกันนะครับ เราก็จะเจาะเหรียญ Dogecoin ก่อนแล้วค่อยไป SHIBA แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากกระดาน OKX นะครับ ไว้ด้วยแล้วกัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ กระดาน OKX นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกกระดานหนึ่งที่กระจายความเสี่ยงนะครับ หากว่าแอปเหลืองมีปัญหานะครับ รวมถึงค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ก็ถูกกับแอปเหลืองแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ ใช้ในการเก็บเหรียญต้นน้ำก็สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึง Dogecoin กันก่อนนะครับ ก็ชิเบโตชินากาโมโตะวันนี้นะครับ ก็โพสต์อะไรเกรียนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาร์เจนตินาเนี่ย อาจจะรับ Dogecoin เนี่ย เป็นเงินสกุลสำรองก็ได้นะครับ โดยตอนนี้อาร์เจนตินาก็มีประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ ชื่อเจเวอร์เมลเลอร์นะครับ ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับ รวมถึงการปิดธนาคารกลางและการใช้ดอลลาร์เป็นสกุลเงินเดียวด้วยนะครับ เพื่อจะพัฒนาและตอกย้ำถึงคริปโตที่กำลังจะมา อาจจะเป็น บี ที ซี นะครับ ที่เขากล่าวกันไว้นะครับ และหนึ่งในนั้นชิเบโตชินากาโมโตะบอกว่าก็เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดจะใช้ Dogecoin นะครับ ก็ข่าวเนี้ยทำให้ Dogecoin ขึ้นมาวันนี้ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์นะครับ ก็อันนี้เป็นโพสต์ของชิเบโตชินากาโมโตะวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อ Dogecoin ขึ้นนะครับ มันก็ส่งผลต่อ SHIBA เช่นกันนะครับ SHIBA ตอนนี้คนเขากำลังดูว่า เฮ้ย ราคามันจะไปต่อหรือเปล่า รู้สึกมันอืดเหลือเกินนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้ๆกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาถึงจะเล่นตัวชิปนะครับ อาจจะสัก สองสาม วันก่อนที่จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะ อันนี้เป็นนักวิเคราะห์นะครับ ชื่อ coido dot com รายงานว่าชิปนะครับ แนวต้านอันใหญ่นี้คือ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย นะครับ ที่ ศูนย์ห้า ตัว ตัวนี้คือแนวต้านที่ ที่ SHIBA ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าราคาของ SHIBA อาจจะอยู่ในสภาวะตลาดหมีระยะยาว ฉะนั้นตอนนี้เขาคาดการราคาของชิบะอินุระยะยาวนะครับภาวะตลาดหมีเนี่ย ขาขึ้นอาจสิ้นสุดลงเมื่อแอลคอยนะครับลดลงต่ำกว่าค่าเส้นเฉลี่ย ลดลงอยู่ที่ เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับเนื่องจากสภาวะตลาดกระทิง การซื้อลดลงด้วยนะครับซึ่ง เขาบอกว่าขณะนี้ชิปนะครับมีการซื้อขายสูงกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ห้าสิบวันนะครับและต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่อย่างง่าย ยี่สิบเอ็ด วัน ในขณะนี้นะครับการซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่วานซื้อกัน นะครับอยู่ที่ ศูนย์ห้า ตัว แล้วเขาบอกว่าตัวบ่งชี้ราคาเนี่ยก็ว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลจะยังลดลงต่อไปหากมี ทะลุเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับตลาดก็จะลดลงไปที่ระดับ ต่ำสุดนะครับที่ หกพันเจ็ดร้อย ที่ ศูนย์ห้า ตัว ในระหว่าง แอลคอยนะครับก็จะมีการเคลื่อนที่ระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเคลื่อนที่จนกระทั่งข้ามเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นั่นเอง ฉะนั้นการวิเคราะห์นะครับบ่งชี้ว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยติดอยู่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ในช่วงราคาลดลง ซึ่งในช่วงที่ราคาลดลงเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเขาก็ดู เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับสนับสนุนเงินสกุลดิจิตอลเนี่ย มีโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างที่พอดูแล้วก็น่าจะเป็นเชิงบวกนะครับฉะนั้นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่บนกราฟ รายสี่ชั่วโมงเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปทางใต้ส่งสัญญาณการลดลงนั่นเอง ฉะนั้นเขาบอกว่า ตัวชี้วัดทางเทคนิคนะครับแนวต้านที่สำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแนวรับ ก็คือว่าถ้าลงไปมากๆคือ สี่ร้อยห้าสิบ ที่ ศูนย์ห้า ตัวแล้วก็ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ หกพัน นะครับฉะนั้น ราคาเฉลี่ยของชิบะเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อยสิบ แปดพันสามร้อยสิบ นะครับอยู่ตรงเนี้ย คือไม่ไปไหนเลยนะครับเขาบอกว่าตามที่รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนราคาชิบะเนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง เก้าพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ก่อนที่จะตกลงมาที่ เก้าพันสิบ เอ่อ เก้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับและก็การเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ไปไหนก็ลูดลงมา พอดีมาเจอข่าวซีซี่นะครับก็เลยตกลงไปมากกว่านั้นนะครับที่ เจ็ดพัน หรือ หกพัน เนี่ยแหละ นะครับก็มีการปรับฐานเล็กน้อยตอนนี้ก็พยายามที่จะขึ้นมานะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูราคาของชิบะกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวผม ผมว่าราคา SHIBA สามารถไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอีลอน มัสก์จะทำอะไรกับ Dogecoin หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวแกนะครับ ตอนนี้ถึงคิวของซีซี่นะครับ ที่จะต้องจ่ายเงินให้กับทางอเมริกานะครับ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ ก็ต้องมีผลกับตัวของ Luna หรือ Terra ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวดูคดีของของอีกสองคนนะครับ คืออีกสามคนคือ Coinbase นะครับ ไบรอัน อาร์มสตรอง นะครับ แล้วก็ของ อีลอน มัสก์ นะครับ แล้วก็ของคุณจัสตินซัน ก็จะดูของ อีลอน มัสก์ เนี่ยแหละว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่า อีลอน มัสก์ จะต้องเสียเท่าไหร่ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ SHIBA Dogecoin นะครับ Mission News Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์กระดาน OKX ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ลิงก์กลุ่มด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน แล้วเราหวังว่า Dogecoin SHIBA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้